วิธีล้างสมอง อัปเกรดตัวเองเป็นคนใหม่ เคยไหมครับ ที่เรารู้สึกเหมือนติดอยู่ที่เดิม ซ้ำไปซ้ำมา ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน ชีวิตก็ยังวนอยู่ในกรอบเดิมๆ แท้จริงแล้ว สิ่งที่ต้องล้างก่อนไม่ใช่โชคชะตา แต่เป็นสมองและความคิดของเราเอง หนึ่ง ล้างสมองจากความเชื่อเก่าๆ ความเชื่อบางอย่างที่เราถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก เช่น ฉันไม่เก่งพอ ฐานะเรามีแค่นี้ หรือบางคนเกิดมาก็โชคดีกว่าเราอยู่แล้ว สิ่งเหล่านี้คือกรงขังที่เรามองไม่เห็น ยิ่งเชื่อ ยิ่งปิดกั้น เริ่มต้นด้วยการถามตัวเองใหม่ว่า ความเชื่อนี้จริงแท้แน่นอน หรือเป็นเพียงแค่เรื่องราวที่คนอื่นบอกมา เมื่อกล้าตั้งคำถาม ความคิดเราก็เริ่มมีพื้นที่ใหม่ให้เติบโต สอง ล้างสมองจากความคิดลบ ทุกวันสมองเรามีความคิดไหลผ่านกว่าหมื่นเรื่อง และส่วนใหญ่เป็นความคิดซ้ำๆจากเมื่อวาน ถ้าเมื่อวานเราคิดลบ วันนี้เราก็จะคิดลบซ้ำๆเหมือนเดิม การล้างสมองไม่ใช่การห้ามคิดลบ แต่คือการรู้ทันเมื่อความคิดลบโผล่ขึ้นมา แล้วเลือกเปลี่ยนเป็นมุมมองใหม่ เช่น ทำไมเราถึงล้มเหลว เปลี่ยนเป็น ครั้งนี้เราจะเรียนรู้อะไรได้บ้าง เราไม่กล้าทำ เปลี่ยนเป็น ถ้าเราก้าวไป ผลลัพธ์อาจดีกว่าที่คิด สาม ป้อนสมองด้วยสิ่งใหม่ๆ สมองเหมือนดิน ถ้าไม่หว่านเมล็ดพันธุ์ใหม่ๆ มันก็จะขึ้นแต่หญ้าเดิมๆ ลองอ่านหนังสือ ฟังพอดแคสต์ ดูคอนเทนต์ดีๆ ที่ทำให้เราได้มุมมองใหม่ เพราะสิ่งที่เราเสพคือเชื้อเพลิงที่จะกำหนดวิธีคิด และการตัดสินใจในอนาคต สี่ ฝึกสมาธิและเขียนบันทึก การฝึกสมาธิคือการล้างฝุ่นในใจ ให้ความคิดชัดขึ้น ส่วนการเขียนบันทึกคือกระจกสะท้อนตัวตน เราจะได้เห็นความคิดที่วนอยู่ทุกวัน แล้วเลือกที่จะจัดระเบียบใหม่ สมาธิช่วยให้ใจนิ่ง การเขียนช่วยให้ชัดเจน ห้า ลงมือทำสิ่งเล็กๆ ซ้ำๆ การอัปเกรดตัวเองไม่ใช่เรื่องใหญ่โต แต่คือการลงมือทำเล็กๆ อย่างสม่ำเสมอ เช่น ตื่นเช้า ดื่มน้ำ ออกกำลังวันละนิด อ่านหนังสือวันละสิบหน้า พฤติกรรมเล็กๆ เหล่านี้คือสิ่งที่โปรแกรมสมองให้เราเป็นคนใหม่ได้จริงๆ สรุป วิธีล้างสมองไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่คือการปลดล็อกกรอบเก่าๆ ที่เรายึดติด เพื่อเปิดทางให้ความคิดใหม่ๆ เข้ามา และการอัปเกรดตัวเองไม่ได้เกิดจากปาฏิหาริย์แต่เกิดจากการที่เรากล้าตั้งคำถามกับตัวเอง ล้างความคิดลบ เติมสิ่งดีๆ และลงมือทำเล็กๆ ซ้ำๆทุกวัน เมื่อ